เพจดังจับพิรุธพบทักษิณเทียบลุงตู่สวมผ้าคล้องแขนเหน็บแรงแพทย์รักษาครึ่งปีไม่หายค่ะ เพจจอดับนะระบุข้อความบอกว่าวิธีใช้อาร์มสลิงที่ถูกต้องเนี่ยซึ่งใช้ภาพทักษิณแล้วก็ลุงตู่เนี่ยเปรียบเทียบกันนะคะซึ่งลุงบอกว่าลุงตู่เนี่ยทำถูกต้องเป๊ะส่วนทักษิณเนี่ยนิ้วไม่สอดเข้าไปในสายเพื่อล็อกไว้แถมยังปล่อยให้ข้อมือเนี่ยอยู่ต่ำกว่าข้อศอกนะคะสายเนี่ยต้องกระชับแนบลำตัวนะคะด้านหน้าแต่ทักษิณเนี่ยปล่อยสายคล้องแขนจนย้วยแขนห้อยต่องแต่งอยู่ข้างลำตัวค่ะ ทางเพจจอดับนะยังได้พูดถึงแพทย์ที่ดูแลนายทักษิณด้วยว่านี่แสดงว่าหมอที่ดูแลทักษิณเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเก่งค่ะแค่การใช้อุปกรณ์ง่ายๆเนี่ยยังใช้ผิดนะมิน่าถึงต้องนอนโรงพยาบาลร่วมครึ่งปีอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลช่วยจับโป๊ะอาร์มสลิงนะเป็นละครที่ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ใส่จริงกับใส่ประดับนะมันต่างกันนะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้นะวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะในช่วงเช้ามืดนะคะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการพักโทษนะแล้วก็ได้เดินทางมาที่บ้านจันทร์สองล่าในซอยจรัญสนิทวงศ์ 69 นะคะโดยมีสื่อมวลชนค่ะได้เปิดเผยภาพนายทักษิณก่อนเดินทางออกจากที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะเป็นภาพนายทักษิณภายในรถตู้นะนั่งอยู่ในรถตู้สวมเสื้อเชิ้ตสีเขียวลายตารางนะคะสวมแมสสีเขียวแล้วก็มีการดามเฟือกอ่อนที่บริเวณคอนะคะแล้วก็มีที่แขนด้วยก็มีแบบใส่อาร์มสลิงไว้นะคะโดยที่นางสาวแพทองธารแล้วก็นางสาวพินทองทานะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะซึ่งหลายคนเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงอาการป่วยของคุณทักษิณนะที่มีภาพออกมาเนี่ยว่ามีการดามเฟือกที่คอและที่แขนนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยป่วยเป็นอะไรกันแน่นะและก็ถ้าทักษิณป่วยหนักตามที่กรมราชทัณฑ์แถลงจริงเนี่ยควรที่จะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลต่อหรือไม่นะคะต่อมาค่ะนางสาวแพทองธารนะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะบุตรสาวของนายทักษิณเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมนะเป็นภาพถ่ายนายทักษิณค่ะสวมใส่เสื้อสีเขียวนะแล้วก็มีเฟือกอ่อนนะใส่ที่คอแล้วก็ใส่เฟือกที่แขนนั่งอยู่บริเวณริมสระว่ายน้ำภายในบ้านจันทร์สองล่านะพร้อมระบุข้อความบอกว่าหลังไม่ได้เจออากาศและแดดข้างนอกมา 180 วันแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านหลังนี้มา 17 ปีพ่อก็ออกมานั่งแบบนี้อยู่สักพักเลย #finally home นะคะต่อมาทางเพจจอดับได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวค่ะโดยมีการใช้ภาพของลุงตู่นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายทักษิณเนี่ยมีการเปรียบเทียบกันนะคะโดยระบุข้อความบอกว่าวิธีใช้อาร์มสลิงที่ถูกต้องนะคะคือที่ปลายตะข่ายเนี่ยจะมีสายสำหรับสอดนิ้วโป้งแล้วก็หรือว่านิ้วชี้เนี่ยนะคะเพื่อล็อกเอาไว้ไม่ให้เคลื่อนไปมาได้นะคะสองเนี่ยเขาบอกว่าปรับสายเนี่ยให้แขนตั้งฉากกับข้อศอกหรือให้ข้อมือเนี่ยอยู่ระดับหัวใจค่ะอย่าให้ข้อมือเนี่ยอยู่ต่ำกว่าข้อศอกนะ ซึ่งลุงตู่เนี่ยทำถูกต้องเป๊ะส่วนทักษิณเนี่ยนิ้วไม่สอดเข้าไปในสายเพื่อล็อกไว้แถมยังปล่อยให้ข้อมือเนี่ยอยู่ต่ำกว่าข้อศอกด้วยนะคะแล้วก็สายเนี่ยก็ต้องกระชับนะแนบลำตัวนะแขนเนี่ยต้องแนบลำตัวด้านหน้านะคะแต่ทักษิณเนี่ยปล่อยสายคล้องจนย้วยนะคะแล้วก็แขนเนี่ยก็ห้อยต่องแต่งอยู่ข้างลำตัวด้วยนะคะส่วนที่สวม soft collar นะคะแสดงว่ามีปัญหาที่กระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณคอหมอไม่ได้บอกหรือว่าวัตถุประสงค์คือบล็อกคอไว้ให้ตรงให้นิ่งนะห้ามเอี้ยวคอซะขนาดนั้นนะคะนี่แสดงว่าหมอที่ดูแลทักษิณเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเก่งนะแค่การใช้อุปกรณ์ง่ายๆเนี่ยยังใช้ผิดมิน่าล่ะต้องนอนโรงพยาบาลร่วมครึ่งปีอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะซึ่งก็มีชาวเน็ตนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลช่วยจับโป๊ะอาร์มสลิงนะเป็นละครที่ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ใส่จริงกับใส่ประดับนะแล้วก็บางคนก็บอกว่าที่นี่ประเทศไทยค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีโพสต์ถึงประเด็นนี้อีกด้วยนะคะบอกว่าได้ข่าวว่านั่งอยู่ตรงนี้สักพักเลยไอเราเนี่ยก็อดเป็นห่วงไม่ได้คนป่วยหนักขนาดนี้ตกน้ำตกท่ามานี่ยุ่งเลยนะคะแฮชแท็กบ้านจันทร์ส่องหล้าแฮชแท็กทักษิณชินวัตรนะคะแล้วก็มีการโพสต์ภาพนายทักษิณนะนั่งอยู่ที่ริมสระน้ำนะในบ้านจันทร์ส่องหล้าที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้ถ่ายลงไว้ใน IG ของเธอนะแล้วก็เขียนข้อความในภาพนะบอกว่าป่วยหนักขนาดนี้ขยับมานั่งห่างน้ำหน่อยไหมจ๊ะนะแล้วก็บอกว่าบิดคอได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องดามแล้วป่ะนี่ก็เป็นเพียง การตั้งข้อสังเกตของชาวเน็ตนะคะถึงเรื่องนี้นะอย่างไรก็ตามนะความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะในซอยจรัญสนิทวงศ์เนี่ยหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะได้รับการพักโทษ1วันเนี่ยก็ยังคงเป็นไปอย่างเงียบเหงานะขณะที่ในเวลา 7:04 น.นะคะก็พบรถของนางสาวแพทองธารนะคะลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณเนี่ยได้เดินทางออกจากบ้านพักค่ะทางนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่ารถยนต์ของนางสาวแพทองธารเนี่ยที่ใช้เป็นประจำเนี่ยซึ่งก็เป็นรถเบนซ์นะเลขทะเบียนขอไข่จอจาน995นะก็ได้ออกมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็มาถึงที่สำนักงานอัยการสูงสุดรัชดาก่อนเวลา 8 นาฬิกานะซึ่งต่อมาเนี่ยทางด้านของโฆษกอัยการสูงสุดนะได้เปิดเผยว่าคดีของนายทักษิณนะซึ่งเป็นคดี 112 เนี่ยจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมค่ะจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวแล้วก็วางหลักทรัพย์ 500,000 บาทนะคะโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วก็มีการนัดฟังคำสั่งในวันที่ 10 เมษายนนี้ค่ะ